ยายมา อุ่นงามดีเนาะพี่น้อง งาม ไปทำมาหากินเนาะพี่น้องป๊าด สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายออกทำมาหากินเด้อจ้าเด้อ กับลูกสาวเด้อจ้า ตาทองทำธุระเด้อจ้าเด้อ ตาทอง
โกยถ่าน
โกยถ่านทำธุระอยู่ ยายก็ออกมากับลูกสาวแต่เด้อจ้า แต่เช้าแน่จ้า คำว่าแต่เช้าก็ฮ้อนแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ
ฮ้อนจะได้ยายก็สิสู้ ฮ้อนแฮง หากยายมาแต่เช้า
สวัสดี FC ของคุณยายนะจ๊ะ
ยายก็บอก อันนี้
เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตากับยายด้วยจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า จังไดก็เป็นกำลังใจให้ตากับยายแหน่เด้อ เพราะว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว เพิ่นไปไสบ่ได้ดอกจ้า
ยายสิมานบ่มื้อนี้
แม่น ได้หยังก็เอานั่นแหละ
ได้เอานั่น
แม่น
ยายก็สิมาหาหน่อไม้แล้วมื้อนี้จ้า
โอ้ย ยายเจ้าคืออยู่ในดอกไม้ ดงดอกไม้จัง
เห็นบ่พี่น้อง
เบิ่ง ยายเดินใน
ยายสิไปงัด ยายสิไปงัดทั้งงัดเลยจ้าเด้อ ยายก็
ยายเดินไปกับดงดอกไม้นะ โอ้ย ดอกไม้เพิ่นก็งามอีหลีแม่พี่น้อง โอ้ย ดอกสวยมากเลย ลีลาวดีบ่แม่นบ่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ้อ แต่แถวบ้านเขาเอิ้นดอกลั่นทม ลีลาวดี แม่นบ่เนาะ สวนเพิ่นปานเกษตร เป็นเกษตรเนาะ เราไปเกษตรแหละเนาะ เรามีทุกอย่างเบิ่งติล่ะ
สวนหลานกี้
เออ สวนหลานกี้
เพาะ อันนี้เพาะเขาทำไว้เพาะ แม่น อันนี้หลานกี้ไปทำงานอยู่ เออ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เบิ่ง เป็นแต่น่ากินน่าอยากเลยพี่น้องเอ้ย
มะยมแหม ต้นน้อยๆก็ดกดกพี่น้อง
บ่อึดกินอึดอยากเลย ปัวมา
แม่น
สวนหลาน จะได้ก็เบิ่งหลานเบิ่งยายสู่คลิปสู่คลิปได้นี่
แม่น
จะได้ก็เบิ่งเอาเด้อ
นี่มารีวิวสวนให้แล้วเด้อ น้องกี้เอ้ย นี่ โอ้ย ดก ต้นน้อยๆพี่น้องเอ้ย ดกคัก เบิ่ง บักม่วง
ป๊าด พี่น้องเอ้ย
คนมือดออีหลีเนาะ โอ้ ปลูก
เฮ็ดจะได้กะ
ปลูกหยังกะดก
ปลูกหยังกะดก เห็นบ่พี่น้อง นี่
พุ่น มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
นี่
เอ้ย เบิ่ง ใหญ่กว่าหน้ายายล่ะ
มีทุกอย่าง
โอ้ย หน่วยใหญ่ๆ แม่
มีทุกอย่างเลย โอ้ย เข้ามา
ตั้งดอกก็มี ป๊าด แล้ว
นี่เด้อจ้ะ นี่ งามงามอยู่พี่น้อง นี่ ได้มางัดทั้งงัดหน่อไม้ไปแกงเนาะพี่น้องเนาะ
ไป
ไป หาไปเรื่อยๆ พี่น้อง มื้อนี้ยายก็เอาเสียมมา โอ้ย ยายมาบ่ทันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย เบิ่งพี่น้อง มันยาว <laughs> มาบ่ทัน
โอ้ย มีแต่ใหญ่ๆ ป๊าด พี่น้อง ยายมาบ่ทันเลย
มาบ่ทันอีหลีพี่น้องเอ้ย
ได้เท่าใดก็เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เดี๋ยวสิไปหาซุหม่องซุกอ
แม่น
ได้อันใดเอาอันนั้นเลย
เดี๋ยวสิไปกอจาก ไปกออยู่เฮือนนำเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเผื่อได้ตื่มกัน เผื่อมี
พี่น้องเอ้ย ขึ้นแก่หมดเลย
แก่หมดนี่เห็นนะ โอ้ย เป็นหน่อเป็นหน่อเลย โอ้ย ยาย
มันยาวไป
โอ้ย จากอยู่ในดงดอกไม้มาอยู่ในดง
พี่น้อง ไป ไปหาไปเรื่อยๆ หน่อไม้
ยายเห็นหน่อ เอ้ย เห็นแหนงอีกละ โอ้ย หน่อใหญ่ๆ แหนงใหญ่ๆ เลยนี่
นี่พี่น้อง โอ้ มันขึ้นมาหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เดี๋ยวก็ค่อย
มาบ่ทัน
มาบ่ทัน นี่ งามจ้ะ เอาไปแกงเนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้งัดทางงัด ยายก็ออกมาแต่เช้าแน่เด้อจ้า คันบ่มาแต่เช้ามันฮ้อนแฮง
ฮ้อนแฮง ไปทางใดมาทางใด มัน
ไปยาก
ลำบากคนเฒ่า
จ้า
อยู่แถวบ้านนี่แหละเนาะจ้าเนาะ ยายเฮ็ดหยังกะเป็นกำลังใจให้ตากับยายแหน่เด้อจ้าเด้อ ไป
เศรษฐกิจพอเพียงเลยจ้านี่ มีทุกอย่างเลยจ้า เก็บทุกอย่าง สิเอาไปแนวเด้อจ้าเด้อนี่ สิเอาไป ผักอีตู่หอมอย่างดีเด้อนี่ ขาวนี่แซ่บเด้อนี่พี่น้อง บักพริกขาว
บักพริกขาว
เออ บักพริกหยวก หยวก หยวกตัวนี้หยวก หยวกก้นสั้น
อ๋อ หยวกก้นสั้น
เออ ตัวนี้นี่หยวกก้นสั้น
แจ่วกับปลาหน่อยเนาะพี่น้อง
แจ่วกับปลาหน่อยแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง นี่เด้อ โอ้ย มีทุกอย่างเลย
บักพริกบักพาย
บักพริกบักพาย
เศรษฐกิจพอเพียง
เราบ่ได้ซื้อหยังเลย
เราบ่ได้ซื้อหยังเลยเนาะ จ้าเนาะ
แม่น เพาะหลานกี้เด้อนี่ ชื่อคุณเด้อจ้านี่ นี่มา เพิ่นบ่อยู่ซื่อๆเด้นี่ เศรษฐกิจพอเพียงนี่ พี่น้องนี่ เห็นบ่ มีหมดทุกอย่างเลย นี่ หม่องพู้นทางสาไต้เด้อ ยายสิพาไปเบิ่งสาไต้เด้อจ้าเด้อ เพาะหลานกี้ ยายสิพาไปเบิ่งสาไต้ อู้ เศรษฐกิจพอเพียงอีหลี ไป <laughs> ยังนาไต้อีก ป๊าด พี่น้องเอ้ย จะแม่นมันอีหลี เบิ่งติล่ะ บ่อยู่ซื่อๆแล้ว ยายก็สิไปหม่องสาไต้เพิ่นเนี่ยอีก น้อง นี่หล่นเด้อจ้าเด้อนี่ หล่น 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 ป๊าด สุกเลยนี่ โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง บักม่วงหยังนี่ ยายก็บ่ฮู้เด้อนี่ โอ้ย เศรษฐกิจพอเพียงอีหลีพี่น้องเอ้ย มีทุกอย่างเลย
โอ้ย เต็มคาราเบลเลยพี่น้อง อุ้ย หน่วยแหม อุ้ย หน่วยผลไม้เป็นลูก ลูกใหญ่มาก อุ้ย พี่น้อง ใหญ่กว่าฝ่ามือ ดกอีกต่างหากพี่น้อง พู้น เห็นบ่พี่น้อง อุ้ย ดกหน่วยใหญ่คัก อุ้ย บักสีดา อุ้ย บักฝรั่ง นี่เด้อ นาเพิ่นจ้ะ นี่แหละ นาไต้เพิ่น พู้น ยายไปยืนชมวิว <laughs> เบิ่งติล่ะ เราบ่ต้องซื้อหยังเลยในนี่พี่น้อง
นี่แหละเขาเอิ้นว่าเศรษฐกิจพอเพียง
แม่น วิถีชีวิตแบบบ้านๆเลยของเรา
ไป บัดนี้เฮาก็ไปหาหน่อไม้
ต่อ
ต่ออยู่ข้างเฮือนเด้อจ้าเด้อ พอได้แกงมื้อนี้ มื้อแลง ผักขะ เห็นบ่พี่น้องนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ป๊าด ผักขะกำลังยอดงามๆ โอ้ นี่ พอแล้ว พอแล้ว นี่ นี่ งาม นี่ พี่น้อง กำลังงาม ไปปอกแกง กำลังอวบๆ อันเลย
อวบคือยาย บ่แม่นอวบ
จ้า มาพ้อตาทอง เออ มา มาเฒ่า ฮะ ข้อยหามาพู้นเลยเจ้า ไปได้กำหนึ่งก็เลยมาหาตื่มอยู่พี้ อุ้ย เออ มีทุกอย่างเลยเฒ่าทั้งพุ้น โอ้ เออ มีหลาย มีเทิงบักพริกบักพาย ป๊าด มา มา มาหักเฒ่า มาหัก เฒ่าไปปอกแกง เอา ตาทองทำธุระแล้วก็เลยมา
หน่องามๆ พี่น้อง อ้วนใหญ่
นี่เฒ่านี่ มา มา ทางไหน อุ้ย เอาพี่น้อง เอา
สิมันแก่บ่ยาย
บ่ มันแก่ <laughs> นี่บ่แก่ นี่เห็นบ่ ป๊าด พี่น้อง นี่ งามๆ
กำลังงามเลยพี่น้อง
กำลังงามเลย นี่เห็นบ่ มื้อนี้เอาทุกอย่างเลยเนาะเฒ่าเนาะ
เอาหมด
เก็บ พี่น้อง ตะผุน ป๊าด หักอยู่ เออ ตัวพี้ได้เฒ่า <laughs> เอาแต่แรงนี่ เออ คิดออก
เอาทุกอย่าง
เอาทุกอย่าง
มีทั้งขี้เหล็ก มีทั้งหน่อไม้ มีทั้งผักอีตู่ หรือกับผักกะเพรา
ไป กลุ่มถีบเลย เลยมา <laughs> เอา ที่หม่องไม้ใหม่ ไม้เดิมของยายด้วยจ้านี่ นี่ มาเอาหม่องนี้เลยจ้านี่ บาด นี่หน่อไม้ นี่ นี่ เอาหน่อเลย เอาหน่อเลย นี่ พี่น้อง หน่อใหญ่ๆ เลย นี่ ยายก็สิหาหักแหนงหน่อแบบนี้นะ โอ้ย กำลังออกเต็มอยู่พี่น้อง นี่ หนึ่ง สอง สาม ป๊าด พี่น้อง
สี่ ห้า หก
สี่ ห้า หก
เจ็ด แปด เก้า
เอาแต่แหนงมัน ยายสิเอาแต่แหนงมันก่อน จั่งยายสิสับ นี่ นี่แหนงใหญ่ๆ ว่าแต่สิบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ หาได้หลายอยู่ นี่ นี่พี่น้อง นี่ นี่
แหนงก่อนเนาะ พู้น ยายกำลัง
หักแต่แหนงมันก่อนเด้อจ้าเด้อ นี่ เอาแหนงมันก่อน แต่หน่อไม้จั่งยายสิสับให้เบิ่งทีหลังเนาะพี่น้อง หน่อไม้มันหลายอยู่
หน่อหลายอยู่ ประมาณเก้าหน่อ 10 หน่อพุ้น
จ้ะ เอาแต่หน่อนี่ก่อนเนาะ
เอาแต่หน่อแหนงก่อน ไปแกงแหนงก่อนก็ได้ดอก
งาม
แม่น
เอาแต่แหนงมันก่อนเนาะจ้ะเนาะ
งาม
แหนงงามๆ เลย แกงแหนงมันก่อนจะมันสิแซ่บ ป๊าด พี่น้อง นี่ โอ้ เสียม
เสียม เสียม
แหนงสูง เอา เห็นบ่พี่น้อง
โอ้ย เสียมขายาย
บ่เข้าเลย
คมขนาดเลยเนาะ คมขนาดเลยพี่น้อง เนี่ย
เอายากอยู่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย หัก เอา เออ นั่น โอ้ย ยังเอาเสียมขายายไปอยู่
อุ้ย อยากได้ขาเนาะ
<laughs> นี่เด้แหนง เห็นบ่นี่ยาย นี่ แต่ท้องไก่ แหนงพี่เฒ่าพี่ สูงๆ พี่ นี่ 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 เอ้า นี่ เอา เอา ถึงบ่ ถึงบ่เจ้า เออ นี่ นี่ งาม เอิด นี่พี่น้อง นี่จะใหญ่ๆ เลย โอ้ย ตัวนี้แต่ท้องหัก เอาเจ้า <laughs> นี่ที่ยายหามามื้อนี้นี่ เช้านี้ นี่ ยายไปหาแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะ
หาไปเด้อ
โอ้ มันฮ้อนไหมพี่น้อง เบิ่งซะมียังเหงื่อยายแตกสะสะเลย ได้หน่อไม้ ผักข่า ได้ทุกอย่างเลยจ้าเด้อ แล้วก็ผักอีตู่ยาย ผักอีตู่ไทย จะมาเอาแนว แล้วก็ขี้เหล็กเด้อจ้าเด้อ ยายก็บ่ปอกให้เห็น ยายบ่ต้มให้เห็น ยายสิถ่าแกงเนาะ ให้เลย ให้แกงให้เห็นเลยเนาะจ้าเนาะ ยายก็สิเฮ็ดไว้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อจ้าเด้อ คันยายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยเด้อจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน เดี๋ยวคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจ้า